สวัสดีค่ะ บทความอ่านวันนี้นะคะ อยู่ที่เว็บรองช้างนะจ๊ะรองช้าง วันนี้บทเลือกบทความสั้นๆง่ายๆนะคะ ในเว็บรองช้างจะอยู่ในหัวข้อ Children 1 นะคะ English for Children 1 เดี๋ยวบทดูก่อนบทจำไม่ได้เขาเรียกว่า Start Reading for Children 1 นะคะ บทความที่ 4 นะคะ Waiting Waiting คือการรอ The kids are in class. The teacher is teaching math. ท้ายคำ th นะคะ ต้องแลบลิ้นและเป่าลมด้วย The kids are tired. They want to play. คำว่า play เราต้องควบกล้ำตัว L ด้วยนะคะ ถ้าใครออกไม่ได้ให้ทำเป็นพะเล พะเล แล้วเราก็พูดให้เร็วขึ้น play play นะคะ เป็น play play อย่างนี้นะคะ They want to see the sun. They like slides. They also like swings. Also นะคะ ไม่ใช่ also นะ all มี al นะคะ all also. They don't like math. แลบลิ้นเป่าลมนะคะ th ท้ายคำ They stare at the clock. KL นะคะไม่ใช่ KL CL นะคะ CL color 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 นะคะ clock ถ้าเราไม่ออกเสียงควบกล้ำ L จะแปลว่าอวัยวะเพศชาย cock นะคะ clock. The clock moves slowly. The kids continue to wait. อีกรอบนะคะ The kids are in class. The kids are in class. The kids are ตัว s ข้างหลัง kids ลิงก์กับ r เป็น kids are นะคะ in class. The teacher is teaching math. The kids are tired. They want to play. อันนี้ไม่ได้นะ ต้องเป็น they want to play มี L ด้วยนะคะ เวลาเราพูดแบบอเมริกัน เขาจะไม่มี to จะเป็น they wanna play they wanna play มันจะกลายเป็น wanna wanna. They want to see the sun ก็จะเป็น wanna wanna they wanna see the sun อย่างนี้นะคะ They like slides. They also like swings. They don't like math. They stare at the clock หรือ they stare at stare at ก็คือตัว r ข้างหลังลิงก์กับ at นะคะ They stare at the clock. The clock moves slowly. The kids continue to wait. อีกรอบหนึ่งนะคะ The kids are in class. The teacher is teaching math. The kids are tired. They want to play. They want to see the sun. They like slides. They also like swings. They don't like math. They stare at the clock. The clock moves slowly. The kids continue to wait. ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวนะคะ มันฝึกนะคะ มันฝึก มัน พยายามขยับปากออกเสียงควบกล้ำนะคะ แล้วจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น คำศัพท์ไหนไม่รู้ก็ไปหากันนะคะ ความหมาย เพื่อบอกให้คร่าวๆก็ได้นะคะ swings คือชิงช้านะคะ slides ก็คือกระดานสไลด์นั่นเองนะคะ ที่เด็กนั่งไหลลงมานะคะโปนึกภาษาไทยเรียกว่าอย่างนี้ไหม นาฬิกา the clock คือนาฬิกานะคะ math คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ The kids are tired ก็คือเด็กๆ เหนื่อย เหนื่อยที่จะเรียนแล้วเนี่ย อยากไปเล่นแล้วเนี่ย ขอให้ทุกคนขยันขยันแล้วก็เก่งๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ